ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่เจาะลึกข่าวสารและเทคโนโลยีทางทหารที่น่าทึ่งที่สุดจากทั่วโลก โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดเทคโนโลยีที่หลายคนกำลังจับตามอง นั่นก็คือ เรือแม่โดรน 2026 หรือ New 2026 Drone Mothership ซึ่งถือว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ของวงการทหารในอนาคต และยังมีความเป็นไปได้สูงที่จะเข้ามาเชื่อมโยงกับกองทัพไทยในอนาคตอันใกล้นี้ด้วย เรือแม่โดรนคืออะไรหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจภาพรวม เรือแม่โดรนหรือ Drone Mothership ก็คือยานพาหนะหลักที่ทำหน้าที่ควบคุม ปล่อยและรับโดรนกลับมาหลังปฏิบัติภารกิจ มันสามารถบรรทุกโดรนได้จำนวนมาก พร้อมควบคุมการบินของโดรนในรูปแบบฝูงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นโดรนลาดตระเวนโดรนโจมตี หรือแม้แต่โดรนขนาดเล็กที่มีภารกิจเฉพาะ เรือแม่โดรนจึงเปรียบเสมือนฐานทัพเคลื่อนที่ที่อยู่บนฟ้า บนทะเลหรือแม้แต่ในแนวหน้าของสมรภูมิ และในปี 2026 นี้โครงการเรือแม่โดรนเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดได้ถูกเปิดเผยออกมา พร้อมกับการอัปเกรดเทคโนโลยีในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุม AI อัตโนมัติ ระบบปล่อยโดรนแนวใหม่ที่รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น รวมถึงระบบป้องกันตัวเองที่ทันสมัยทั้งเลเซอร์ ปืนกลอัตโนมัติและระบบเรดาร์รอบทิศทาง ลำตัวของเรือแม่โดรน 2026 ถูกออกแบบมาให้มีความสามารถในการพรางตัวจากเรดาร์ มีการเคลือบผิวแบบสตีลและใช้วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์ที่ทั้งเบาและแข็งแรง สามารถบรรทุกโดรนได้มากถึง 50 ลำในหนึ่งภารกิจ และสามารถควบคุมโดรนได้พร้อมกันถึง 30 ลำด้วยระบบ AI แบบฝูงการปล่อยโดรนสามารถทำได้ทั้งทางอากาศ และทางพื้นดินมีรางปล่อยโดรนอัตโนมัติและจุดรับกลับที่แม่นยำสูงสุดลดเวลาการปฏิบัติภารกิจลงได้อย่างมาก นอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ผ่านดาวเทียมและระบบคลื่นวิทยุที่ปลอดภัยที่สุดในยุค ทำให้กองบัญชาการสามารถดูสถานการณ์ทุกอย่างได้ทันทีทุกวินาที ไม่ว่าจะเป็นพิกัดของโดรนตำแหน่งของศัตรูสภาพแวดล้อมในพื้นที่และข้อมูลอื่น ๆ ที่สำคัญยิ่ง จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเรือแม่โดรน 2026 ก็คือความสามารถในการเคลื่อนที่ได้หลายรูปแบบ ทั้งในรูปแบบอากาศแบบ VTOL หรือ Vertical Take Off and Landing ที่สามารถขึ้นลงได้ในแนวดิ่งรวมถึงการลอยอยู่กลางอากาศได้นานหลายชั่วโมงโดยใช้พลังงานไฮบริดทำให้มันสามารถปฏิบัติการในพื้นที่ห่างไกลได้โดยไม่ต้องพึ่งฐานทัพหลักเลย และสิ่งที่ทำให้เรือแม่โดรนลำนี้มีความน่าสนใจเป็นพิเศษสำหรับประเทศไทย ก็คือการที่บริษัทผู้พัฒนาได้ประกาศว่าจะมีเวอร์ชั่นส่งออกสำหรับประเทศพันธมิตร ซึ่งประเทศไทยก็ถือว่าเป็นพันธมิตรหลักในภูมิภาคอาเซียน ที่มีศักยภาพทางด้านเทคโนโลยีและกำลังพลที่จะนำมาใช้งานได้จริง กองทัพไทยเองก็มีแผนพัฒนาเครือข่าย UAV หรือโดรนในอนาคต และการมีเรือแม่โดรนแบบนี้ก็จะช่วยให้การควบคุมฝูงโดรนของไทยมีประสิทธิภาพสูงขึ้นหลายเท่าตัว ในด้านยุทธศาสตร์การมีเรือแม่โดรนจะเปลี่ยนรูปแบบการสู้รบโดยสิ้นเชิง จากเดิมที่ต้องใช้กำลังพลจำนวนมาก และเสี่ยงชีวิตในการสอดแนม หรือโจมตีเป้าหมายในพื้นที่อันตราย ตอนนี้สามารถใช้โดรนทำภารกิจแทนได้โดยไม่ต้องเสี่ยง และที่สำคัญที่สุดเรือแม่โดรนสามารถเคลื่อนที่เข้าใกล้เป้าหมายได้โดยไม่ถูกตรวจจับ และปล่อยโดรนเข้าทำลายเป้าหมายได้ภายในไม่กี่นาที สำหรับดีไซน์ของเรือแม่โดรนลำนี้ ต้องบอกว่าเหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟ มีปีกกว้างขนาดใหญ่แผงควบคุมพลังงานแสงอาทิตย์ระบบเซ็นเซอร์รอบทิศและคอกพิทแบบไร้คนขับที่ควบคุมด้วย AI และสามารถสั่งการจากระยะไกลผ่านดาวเทียม ระบบทั้งหมดมีการสำรองพลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูง ทำให้สามารถอยู่ในอากาศได้มากกว่า 24 ชั่วโมง ลองจินตนาการภาพว่ากองทัพไทยมีฝูงเรือแม่โดรนจำนวนหนึ่งที่สามารถปล่อยฝูงโดรนลาดตระเวนไปทั่วภาคใต้ เพื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ หรือใช้ในการลาดตระเวนตามแนวชายแดนภาคเหนืออย่างเงียบเชียบ หรือแม้แต่ในการช่วยเหลือภัยพิบัติ ก็สามารถส่งโดรนออกไปตรวจสอบพื้นที่น้ำท่วม แผ่นดินไหวหรือไฟป่าได้แบบเรียลไทม์เพิ่มความเร็วในการตัดสินใจของหน่วยกู้ภัย ในอนาคตหากกองทัพไทยสามารถจัดหาและดัดแปลงเรือแม่โดรนเวอร์ชันนี้ให้เหมาะสมกับภูมิประเทศ และลักษณะการรบของประเทศไทยจะช่วยยกระดับศักยภาพทางทหารได้อย่างมาก โดยเฉพาะในการสอดแนมการโจมตีทางอากาศในพื้นที่จำกัด หรือการประสานงานกับหน่วยรบพิเศษที่ต้องการข้อมูลทันที สุดท้ายนี้เราจะติดตามอย่างใกล้ชิดว่าเทคโนโลยีเรือแม่โดรน 2026 จะมีการพัฒนาไปถึงระดับใด และจะมีโอกาสเข้าสู่กองทัพไทยในรูปแบบใดบ้าง ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเนื้อหาแนวเทคโนโลยีทางทหาร และอยากรู้ว่าในอนาคตเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Thai War Machines และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะเราจะนำเสนอข่าวสารล่าสุดก่อนใครในแบบภาษาไทย เข้าใจง่าย และเต็มไปด้วยข้อมูลเจาะลึกสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ